สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพามาทัวร์โรงแรม The Horizon Groove พิษณุโลกค่ะ ค่ะ และโรงแรมของเรานะคะ จะตั้งห่างอยู่จากเซ็นทรัลพิษณุโลกประมาณ 500 เมตรค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสวนสาธารณะของทางโรงแรมที่โรงแรมจัดไว้ให้กับลูกค้าค่ะตรงนี้นะคะสามารถนั่งถ่ายรูปได้แล้วก็ทำคอนเทนต์ได้หลากหลายมุมเลยค่ะ และนี่นะคะก็โรงแรมของเราจะมีบริการ bellboy คอยยกกระเป๋าให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ค่ะก็จะเป็นบริเวณล็อบบี้ของทางโรงแรมนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นแผนกต้อนรับจะมีพนักงานบริการ 24 ชั่วโมงค่ะ หากลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องไหนก็สามารถแจ้ง front ได้ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ และนี่นะคะเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมห้องของทางโรงแรมของเรากันนะคะ มาเลยค่ะตามมา ค่ะและนี่นะคะก็เป็นห้อง Family Suite Room ของทางโรงแรมนะคะ ซึ่งห้อง Family จะมี 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำและ 1 ห้องนั่งเล่นค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องนั่งเล่นของห้อง Family ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นบาร์เล็กๆนะคะ เอาไว้ทานอาหารหรือว่าสังสรรค์กันค่ะ ก็จะเป็นเครื่องดริปกาแฟของทางโรงแรมค่ะ นี่เราก็สามารถดริปกาแฟเองได้เลย โดยที่เราจะมีผงกาแฟไว้ให้ด้วยนะคะ ต่อไปเราจะไปชมห้องกันค่ะ อันนี้จะเป็นห้องเตียงคู่ก่อนนะคะ จะเป็นห้องแรกค่ะ ห้องเตียงคู่จะนอนได้2ท่านนะคะ ห้องก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ โดยห้องพักนะคะก็จะมีเป็น safety box ค่ะ นี่ด้านนี้เลย เห็นไหมเอ่ย นี่จะเป็นตู้เซฟนะคะ สามารถเก็บของได้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นพวก slipper ให้ค่ะ มาต่อไปเรามาดูห้องน้ำกันดีกว่า อันนี้ห้องน้ำก็จะแยกโซนเปียกกับโซนแห้งชัดเจนนะคะ ค่ะและในส่วนของห้องที่2นะคะ ก็จะเป็นห้องเตียงใหญ่ค่ะ หรือห้อง king bed นั่นเองค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะเหมือนห้องที่แล้วเลยค่ะ นี่จะประมาณนี้เลย อันนี้ห้องน้ำก็แยกโซนเปียกโซนแห้งเหมือนกันนะคะและนี่นะคะห้องก็จะเป็นวิวลานจอดรถค่ะ ซึ่งสามารถจอดรถได้ถึง 50 คันกันเลยค่ะ สามารถจอดในร่มก็ได้ หรือว่าจะจอดกลางแจ้งก็ได้นะคะ ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นภาพรวมของห้อง Family Suite ของเรานะคะ ถ้าท่านใดมากับครอบครัวหรือว่าท่านใดที่สนใจ สามารถทักสอบถามรายละเอียดผ่านแพลตฟอร์มนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย